ก่อนที่จะเริ่มคลิปขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามากดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับผมนะครับ ในที่สุดเราก็ถึง 100 sub แล้วนะครับ ต่อไปเป้าหมายของเราต่อไปก็คือ 1,000 sub นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ผมสัญญาว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ beyblade ออกมาให้เยอะๆนะครับเท่าที่ผมจะทำได้นะครับผม ก็ใครพร้อมดูวิดีโอแล้วก็ไปกันเลย กราบสวัสดีท่านที่มีใจรักในการเล่น beyblade ทุกท่านด้วยครับผมพบกับผมคนเดิมนะครับ Twin bey ครับวันนี้เราจะทำเกี่ยวกับ beyblade โปรไฟล์กันอีกแล้วนะครับซึ่ง beyblade โปรไฟล์ที่ผมจะนำเสนอกันในวันนี้ครับ beyblade ที่มีชื่อว่า hercules ครับ hercules เนี่ยเป็น beyblade สาย stamina นะครับซึ่งจะชนะทางสาย defense ครับแต่ว่าจะแพ้ทางสาย attack นะครับก็คนที่ใช้ hercules นะครับในโลกของ beyblade Burst นะมีแค่คนเดียวนะครับคนนั้นมีชื่อว่าเฮจินโอนะครับซึ่งผมจะชอบเรียกเขาว่าโฮจินครับก็ โฮจินเนี่ยปรากฏตัวใน Beyblade Burst ภาค Super Z นะครับ เขาเนี่ยร่วมการแข่งขันในไอก้าในช่วงแรกๆนะครับของเรื่องนะครับหลังจากช่วงหลังๆของเรื่องเขาก็แทบไม่มีบทอะไรอีกเลยนะครับก็ เขาเนี่ยมีฝีมือในการยิงธนูเป็นอย่างมากนะครับเขาเนี่ยยิงธนูเก่งมากๆครับและเขาก็มีพรสวรรค์ในการเล่น beyblade เช่นเดียวกันนะครับก่อนที่เขาจะ shoot เนี่ยเขาจะเล็งรูในตัว launcher ก่อนนะครับไปยังกลางสนามนะครับแล้วเขาจะค่อยเสียบสายชักเข้าไปนะครับก็นี่เล่น beyblade หรืออะไรกันนะครับก็ถือว่า เขาเนี่ยมีฝีมือที่ใช้ได้นะครับแต่พอหลังจากที่เขาแพ้ให้กับไอก้าเขาก็ไม่มีบทอะไรนะครับแล้วก็โดน กลบไปอีกแล้วนะครับก็ ร่างของ hercules นะครับมีแค่ร่างเดียวเท่านั้นครับร่างนั้นมีชื่อว่า Archer Hercules นะครับ ก็ กิมมิคของ beyblade ตัวนี้นะครับคือบนตัว layer เนี่ยสามารถยืดได้ครับตรงที่เป็นจุดโจมตีมันสามารถยืดได้เลยเวลาโดนโจมตีที่ ตรงจุดที่ไม่ใช่จุดโจมตีไอ้ข้างบนจะยืดได้ทำให้ลดแรงกระแทกลงได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับ beyblade ตัวนี้นะครับแล้วก็ disc ที่ให้มานะครับเป็น disc 13ครับซึ่งถามว่า disc 13ดีไหมว่า ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับเป็น disc 10น่าจะโหดกว่านะครับแล้วก็ driver ที่ให้มานะครับเป็น Eternal นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้ driver บ้าบอเนี่ยคือโคตรโกงนะครับโกงโคตรๆเลยเป็น driver ที่โกงมากๆนะครับถ้าใช้กับสาย stamina กับ defense เนี่ยผมบอกเลยว่าโกงมากๆนะครับก็ ถามว่า beyblade ตัวนี้เก่งไหมก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่า beyblade ตัวนี้จะแพ้ทางกับพวกที่โจมตีหนักๆอย่างแบบวังคิรี่หรือว่าฟีนิกซ์เนี่ยจะโจมตีแรงโดนแรงๆเนี่ยคือแบบแทบ burst ได้ครับแต่ว่าถ้าสู้กับพวกที่โจมตีไม่ค่อยแรงอ่ะมันจะชนะเพราะว่า driver มันค่อนข้างที่จะโกงนะครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ beyblade โปรไฟล์ของเราในวันนี้นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ